สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีอีกรอบนะครับกับป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสอง วันนี้วันเสาร์บ่ายแก่ๆนะครับผมรถเพิ่งเข้ามาใหม่1คันนะครับผม เป็นรถที่ทำมาหากินผ่อนถูกมากๆนะครับออกรถไม่แทบจะไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายในการออกรถใดๆเลยนะครับผม ออกง่ายผ่านง่ายแล้วก็ต่อยอดลูกค้าง่ายมากนะครับผมคันนี้ SUZUKI Carry Food Truck นะครับคันนี้ ผลิตปี 2022 จดใช้งานจริงนะครับปี 2023 บอกไว้ก่อนคันนี้นะครับเราเรียกว่ารถปี 2023 warranty ศูนย์ 3 ปีแสนโลยังอยู่นะครับลูกค้าออกไปแล้วนะครับสามารถ เข้าศูนย์ต่อได้เลยคันนี้เลขไมล์อยู่ 3,600 กว่าโลนะครับผม 3,600 กว่าโลถามว่า food truck คันนี้ food truck มันก็เหมือนแครี่ทั่วไปมีทั่วไปในตลาดนะครับผมแต่ถามว่าคันนี้มีข้อพิเศษยังไงเดี๋ยวไปดูด้านในกันมาเริ่มต้นเลยครับผม คันนี้เป็นตู้ต่อใหม่คันนี้เป็นตู้ต่อใหม่นะครับมีไซส์แยกให้ข้อพิเศษของมันอีกข้อหนึ่งก็คือปกติเนี่ยเราจะเจอแครี่ที่มันเป็นรถแบบนี้ อ่ะ เราจะเจอแครี่เนี่ยที่ลูกค้าต้องไปซื้อสายไฟต่อแยกเข้าตรงนี้ถึงจะเปิดไฟได้เดี๋ยวให้กล้องซูมให้ดูนะครับ220 โวลต์ต่อปลั๊กนี่เห็นไหม มันต้องต่อตรงนี้นะปกตินะครับ แต่คันนี้พิเศษกว่าต่อไฟรถมาแล้วมาดู นี่เดี๋ยวเซลล์เปิดให้ดู ติดหมด6ดวงนะครับ ต่อไฟรถมาแล้วลูกค้าไปต่อได้เลยแต่ถ้าจะใช้ตัวหมายถึงว่าจะใช้เพิ่มเติมใช้พวกเครื่องปั่นเตาแก๊สเตาไฟฟ้าอะไรเงี้ยลูกค้าต้องต่อ220โวลต์ตรงนู้นนะแต่เบื้องต้นน่ะมันมีไฟให้แล้ว6ดวง ลูกค้าต่อยอดได้แล้วครับคันนี้นะครับผมเลขไมล์ 3,000 กิโลนะครับ อันที่2อ่ะเข้ามาใกล้ของแถมอยู่นี่ ปั๊มน้ำใต้ซิงค์มีมาให้แล้วครับ ปั๊มน้ำใต้ซิงค์มีมาแล้วนะเจ้าของเดิมแถมมาให้ไม่ได้เอาออกนะครับ ลูกค้า สวิตช์ปั๊มอยู่ข้างบนต่อไฟปุ๊บล้างจานล้างถ้วยยาวๆตรงนี้แถมได้เลยคันนี้มีมาให้แล้วนะครับผมโครงสร้างเดิมตรงนี้เดิมเพิ่มเติม ปกติแครี่เราจะเจอตู้แค่นี้พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างน้อยคันนี้เพิ่มมาอีกนะครับเคาน์เตอร์แยกออกมาได้หน่อยหนึ่งด้วย ดู เคาน์เตอร์แยกออกมาได้นะ มันมีตัวล็อกล้อข้างหลังนะครับผม ตัวนี้มันจะมีตัวล็อกล้ออยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ล็อกตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ เพิ่มเติมมันก็จะมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะลูกค้าสามารถต่อยอด อาจจะแบบฝั่งนี้ขายอย่างฝั่งนี้ขายอย่างแล้วแต่ลูกค้าได้เลยครับ สะดวกได้เลยคันนี้ Carry Food Truck 2023 ในห้องเครื่องนะครับลูกค้า อันนี้ห้องเครื่องของรถ SUZUKI Carry นะครับผม เครื่อง 1,500 ซีซีนะครับผม เบนซินดูเดิมทุกจุดนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลย ตอนนี้เครื่องทำงานปกตินะครับ ระบบความเย็นปกติ ระบบความร้อน ระดับน้ำทุกอย่างก็ปกตินะครับคันนี้รถสวยมาก แต่ว่า Carry จะเป็น standard นะ กระจกมือหมุนนะครับ ตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนก็เหมือนเดิมนะครับ สวยนะ ตอบโจทย์เลย สวยจริงๆ warranty ศูนย์ยังอยู่นะครับ คันนี้นนท์ให้โปรโมชั่นลูกค้าที่ติดตามทาง YouTube นะครับผมของบริษัทป.รุ่งเรืองออโต้ คันนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 359,000 บาท ฟรีประกันภัย2บวกปีแรก ฟรีจัด ฟรีโอน ขับฟรี 60 วัน เอาไปต่อยอดทำทุนเดี๋ยวผมให้นะครับ คันนี้ ต้องเข้ามาหาเซลนนท์นะ ทักหาเซลนนท์เดี๋ยวจัดการให้ครับผม รถแครี่ผมบอกเลยหาไม่ยากในตลาด แต่หาที่มันครบๆแบบเนี้ย หาไม่ง่ายนะครับผม สนใจเข้ามาเลยหรือว่าทักมาทางด้านล่างก็ได้มันจะมีเบอร์บริษัทกับแรดบ้านเขียวนะ เข้ามาคุยกันนะครับผมสนใจรีบๆเข้ามานะครับ ก่อนน้องไปก่อนเพราะน้องเพิ่งมาจริง ๆนะครับผม วันนี้ไปแล้วลูกค้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ